สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซทางฟังเล่าฟังไทยและต่างประเทศสําหรับมื่อนี้น้องพี่น้องเท่ากับผู้โง่แล้วเรียบร้อยเนาะกะกะลังกะเกมเคริงซิเมอร์บ้านน้องพี่น้องกับน้องเอน้องํำน้อยน้องพี่น้องมื่อนี้เท่ากับขี่รถมากน้องพี่น้องขี่รถจักมากวาวาสีอันไปแวะลินน้าสาวโน่นน้องพี่น้องอยู่เพื่อน เมื่อนเพื่อนล่ะสีเวลินเอสวอสดีเดน้องเอกะน้องพี่น้องเดน้องทำน้อยวัสดีป้าลุงเนี่ยทำน้อยถ้ห้องกระลังสีกะเก็มเครื่องชิมือน้องพี่น้องเอ๊น้องเอกมาขึ้นนั่งขึ้นนั่งพูน้องเอกะที่รถจักมากน้องพี่น้องมือน้เทากะสามคนกะน้องาสีเวลินน้ำสาวโน่นนะฮะก็เลยพักกันขี่รถจักมากมือน้เนะกับ ทางกับโบเปิลปันไดชงนี่เนาะไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นมือก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้มือนี้กับวัยลินเฮือนสาวนู่นฮะเขำได้แล้วมือนี้กับสีแว่เฮือนสาวนู่นเลยเนาะมือวัยลินฮะนะได้ฮอดเฮือนสาวนู่นเลยเนาะพี่น้องน้องเอ๋น้องนโนย่างน้องไปเลย ยังบวมมาเฮ้พี่เลศเตซาโนนกับพี่น้องอยู่กับพ่อโน,โนอนป้าเป็ดไก่ลายลีเนอเป็ดไก่นาลายแต่แทนโนนหยาบหยับอยู่นึ่งข้าวละถูกไปดำหน้าบอดำหน้า,า,นาออย่าแล้วละ อยักามอกันแล้วคุณรายการเออไยังหลายอยู่ด้วยเนาะด้วยนะกันยังตอาย่นงตัวตงมีอันาโนนกับอันดามาาโคกน้อมัน่ได้ไปทานสาข้าวมันกันแล้วยังหมดแล้วนะหมดนล้วหม้วกล้ซาโนนหลายอรี่น้องเอ้ย <of> <feels> <oured> อันยันเด้สปสัปอันยนันปลินอยู่ผุกเออเอาแม่ไปชิลสน,นุนเออไปซื้อห้ามอืมให้กินทีละมือแรงยงพูดเ,เ,เ,เลยมีน้ำอยู่บนสํานาคโคกอ,อืมยอมว่าดูดนบะบอกอืม ไปหายาหงูนี่ก็คือมึงกลับไปดำหน้าซอยขัแป๊บแน่นะนี่ก็ตางเบิ่งโมเอเลยโมเอดื้อมาดื้อนสานนต้นไม้หลายหพี่น้องเอ้ต้นมะม่วงก็มีเนาะต้นมะยมมีหลายอย่างพี่น้องกุ้งมะนาวมะนาวมีหมดเลยเป็ดไก่ก็หลายได้สานนพีเพื่อนเพิ่นเนาะพี่น้องมะนาวก มะานาวนายโน,นย่นเธอเด้อมะนาวนนสองน้อยมะนาวเธอเด้อสองน่วยเอามือเสื้อตํามหะหงกอขอมะนาวสาวน,นุ่นพี่น้องกได้เสื้อตับมะหงเด็เป็นดุวยอยู่ด้วยนอขอสองน้อยพ่อหนุพี่น้องเอาสองน,อน,อน้อยออนอนกับพ่อจ้าเดินสาวนุ่นเกือบใกล้กันแล้วพินของกบันนี้ อ่าเอาข้าวสารบอรเฮอหน่ะวันนี้นะออเออเป็ดใกล้ลายมูจกักโตะนอนนป้าสี่โตคูโทรลายแต่เนานครูพี่น้องงูพ่นกันทางน,นี้จกักโตสองบ่อยู่พุ่นสองบ่กอืมอืมบวกมมาหุงกันเนาะ ้าไก่นาลารายเลยนะพี่น้องกำลังกินข้าวอย่เมนขายเด็แล้วบนนี้น่นนู่นขาย,ยลยนะขอาใกล้ได้นออแล้วนะนจะไปสิลยเออมาแต่ดําหน้าแล้วเราไปค้ เมยบอนดำนาคเมไยดำนาโคมันแดดเนาะสูงนี่นะคือสิพ่ออยู่ด้านโนนกาสะคือหันย่างลายอยู่เออก้านขาหมมือละสะอืมมือกไม้นี่กะก้างงามเนาะ หมูพ่นกระซี่โตพี่น้องนะ่ะผู่ตูดนะขาในแล้ววะพ่นนะช่วงดำหน้าโอ้ยลงคา,าลงเนาะพู่น้องงานพูดพี่น้องเนะอ้ยอันนี้ค่ะอันนี้มิจจักเลยด้วยสกินพี่เลวเมือ่อไรเข้ากันนึงซุกเรียบร้อยเนาะ มาย่มอยู่เฮือนตุกะมีเนาะนู่นมาย่มนั่นบ่นี้น่ะมาย่มส้มบ่เออตกินแซ่บได้มาย่มส้มมันมะหามะบ่ตึงไปเลยเนาะเออยนวมันแดดมันพี่เลิกะ เนมาน้ำบีดีนีดวดดูดคูเฮอ,อร์บอกเออแถวกลางก็มี่วัสนามตัวที่ยังมีดำแล้วอวออคือว่าแดนมาแดนาะมีเส,สืนะโคออือ่ดนมานีเสนะคเอ อเออทำไมเขาหลินบอศเฮ้ยอืมยันมาไปทางเลือได้มาสิบเห็นไฮัมเฮ็ดพิเรนุนแบบนี้เจอเป็ดอี๋ละยันละเจอหมูผู้ไรล,ลังนนยังงี้เมื่อกี้นี้เพิ่นเอาเขาา้าวสารเตือเนาะวันนี้เอาหัาม่มได้หัม่มมาเลยแม่เพื่อนไปซื้อหัม่มหักมาอ่ะน้องพี่น้อง ง <c oughs> านกันเซเซเนะดึงสำหรับมือนนิกัเนาพี่น้องพาพี่น้องมาแวลินเพื่อนสาวโน่นเนาพี่น้องมือนนิกัมาตนาอะไรกัน แวิ้นเฮินสานนตอนค้ำนาอพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบซ้ำนี้ละพี่น้องบ๊ายบาย